พาชม 3 Attraction ใหม่ที่สยามพารากอน มีอะไรน่าเที่ยว น่ากิน น่าเล่นบ้าง เราจะพาไปดู เริ่มต้นที่มีแลนด์สวนสนุกในร่มจากประเทศจีน ที่มาเปิดนอกประเทศเป็นครั้งแรก ในสยามพารากอนชั้น 5 บอกเลยว่าด้านในมีหลายโซนและกว้างมาก แถมยังเข้าได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ แล้วถ้าใครคิดว่าที่นี่เป็นสนามเด็กเล่นทั่วไป บอกเลยว่าผิด เพราะด้านในเป็นเหมือนสนามทดลองประสบการณ์ให้เด็กๆ ได้ลองเล่น ลองคิด ลองทำ เปิดกว้างทุกจินตนาการ อย่างเช่น station ลองทำอาชีพต่างๆ มีทั้งคุณหมอ รีดนมวัวทำอาหาร ล้างรถ ช่างก่อสร้าง หรือจะเล่นสนุกอย่างกระโดดแทมโพลีน ยิงปืน วิ่งเล่นในบ่อบอล นั่งรถไฟ ปีนผา ก็มีให้ลองทั้งหมดเลย ถ้าครอบครัวไหนมีเด็กๆ เนี่ย รับรองแวะมาสนุกได้ทั้งวันแน่นอน ไปต่อกันที่โซนใหม่สุดล้ำ NEXTOPIA ที่รวมไอเดียและเทคโนโลยีเกี่ยวกับความยั่งยืนและงานดีไซน์เป็นมิตรต่อโลก มาให้ทุกคนสัมผัสและสร้างแรงบันดาลใจ และเมื่อเดินลงมาผ่านบันไดวนก็ถึงโซนสุดท้าย EATELIER พื้นที่รวมร้านอาหารชื่อดังมากมาย แหล่ง hang out ใหม่ ให้ทุกคนมาแวะเติมพลังพักให้หายเหนื่อยจากกิจกรรมต่างๆ ร้านที่น่าสนใจก็มีหลุยวานิชสดบลูมูนคำแพง มัชชะเอกิคลาสโซบะเฮาส์คอนจิกิ หรือออนโลโนริ โดยโซนนี้อยู่บนชั้น 4 ของสยามพารากอน วันหยุดยาวช่วงเทศกาลนี้ ถ้าใครยังไม่รู้จะแวะไปเช็คอินที่ไหน ลองมาเดินเล่นเติมไอเดียใหม่ๆที่สยามพารากอนดูนะ